อดกินแล้วนะคะของดอง งดทุกชนิดนะคะทุกคน ช่วงนี้ อยากคนไหนก็อดเอา นะคะเพื่อสุขภาพของตัวเอง นะคะ <sighs> ตลาดเมืองสุรินทร์นะคะทุกคน เนี่ยปลาตัวใหญ่ๆปลาส้มตัวใหญ่ๆนะคะ ปลาสูบนะเราซื้อปลาดุกไปแล้วนะคะทุกคนปลาดุกไปแล้ว นะคะ ตัวสวยเนาะ กำใหญ่ด้วย ตัวกำบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปหายายดีกว่า นี่นะทุกคนไป เดินเดินเดิน ยางพี่น้องยาง ยางเมืองยางเมือง มีอหย่างแน่ค่ะว่าตลาดสุรินทร์เฮา นะคะ โอ้ยเจ็บท้อง เป็นบักสมน้ำลายสอกระเจ็บท้องขาเราพี่น้องเอ้ยพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ เดินอยู่ตลาดสุรินทร์นะทุกคนเดินอยู่ตลาดสุรินทร์นะคะ
ใครอ่ะ
เอาแม่สวัสดีจ้าแม่สวัสดีจ้า ปลานิ่นตัวใหญ่ค่ะเด้อพี่น้องเนี่ย
จ้าไงครับ
นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะโอ้โห
ใหญ่เลยค่ะ
หอยก็ใหญ่ปลาก็ใหญ่
จ้าใหญ่หมด ถ้าไม่ใหญ่ไม่เอามาทำอ่ะ
เนาะ ใหญ่ปานนี้สิขายจักบาทแล้วบัดนี้
ขาย50 แม่
ตุลาว่าสั่นละ ตัวละ50ว่าติ
จ้าเขาก็ซื้ออยู่ด้วยล่ะ
เป็นตาซื้ออยู่แล้วล่ะ
จ้า
ตัวละ50 บาทพี่น้อง
ใหญ่จ้ะ
นะคะทุกคน โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยนะทุกคน เราเริ่มหากระถางแล้วนะทุกคนเนาะ
แกงใส่ขมิ้นต้มขมิ้นใส่
แม่เขาซื้อปลาดุกต้มแล้วแม่ก็อยากปลานิ่นเว้ย ซื้อปลาดุกแม่ แสบท้อง ข้าวโพดหวานบ่นี่แม่
โคตรหวานจ้า
พี่น้อง สวัสดี11ท่านด้วยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะทุกคน แกงปลาแม่ไปตาแซ่บคักเลยพี่น้องจ๋า เนี่ย โอ้ตัวบักใหญ่นะคะพี่น้อง ตัวบักใหญ่ตัวละ50 บาทแล้ววะ เขาจะกินนะ
แกงเห็ดแกงเห็ด
แกงเห็ดนะคะ
เห็ดนั่งค่ะ ค่ะ
นะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ ตลาดรอบเย็นนะทุกคนเนาะก็จะเดินวันนี้มีตลาดนัดด้วยตลาดนัดวีรวัฒน์แล้วก็ตลาดสุสุรินทร์นะคะ
จ้าจ้า
ก็มาเดินตลาดเหมือนเดิมในรอบเย็น
แค่สิเหมือนละเด้ปลานิ่งเขาตั้ง10 กิโล
โอ้โห เยี่ยมเลย
จ้าเหลือแค่นี้ล่ะค่ะ
10 กิโล เดี๋ยวแค่นี้แหละ ถึงเวลาพี่น้อง เสียกินต้มปลา ลูกก็สิแกงลูกแกงปลาอะไรเด้อล่ะ นะคะพี่น้องให้เขาหมกปลาให้กินแล้ว ให้เขาหมกปลาดุกให้กินเขาพี่น้อง โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวมินเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะคะกินปลานะคะตลาดสุรินทร์ ก็มาซื้อทานกันได้นะคะทุกคน คนเยอะวันนี้เนาะ สวัสดี14ท่านด้วย Hello everyone Hello my friend ทักทายเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะอย่าลืมนะคะแวะมาซื้ออาหารปลาอีแม่ทองมีอีแม่ก็ซื้อปลาดุกเลยยังว่าเขาจกเงินจกแล้วจกอีกก็เห็นปลามันตัวใหญ่ มันนี่ก็ซื้อไปแล้วมันกะคน อาลาบ่ได้อยู่ อาลาไปบ้านเมียเขา บัดนี้ก็คนน้อยบัดนี้ก็ซื้อแล้วลูกก็สิว่าคือสิซื้อหลายแนวแท้ เร็วจกแล้วจกอีกอยู่นะ เห็นปลามันเป็นตาแซ่บหิวเข่าวเลยเด้อพี่น้องมัน นะคะทุกคน ปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราเก็บไฮไลท์ให้ชมเนาะทุกคนเนาะ ตลาดสุรินทร์ นะคะในวันนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ตัวใหญ่นะคะตัวละ50พี่แม่ว่า ตัวบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องจ้า ผักสวยๆผักสวยๆ นี่ค่ะ
เออรีบรีบรีบไปเอารีบเลย
ตำ อ่าฮะ เออเออ
เดี๋ยวเอามาให้ดู
อยู่นั่นแหละเอาไปนั่นแหละเดี๋ยวยังไม่ได้ออกไปง่ายหรอก